พี่รักหนูนะคะ
เชอก็รักพี่นะ
เอาทุกคนครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่มาร่วมเป็นสักขีพยานในงานแต่งงานของเราสองคนในวันนี้ ในที่สุด เราก็มีโอกาสได้เป็นคู่สมรสอย่างถูกกฎหมายและเท่าเทียมสักที
เชอก็ขอบคุณพี่เอนะที่ ให้โอกาสเชอได้เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวแล้วก็ให้เกียรติเชอด้วย จริงๆเราก็ใช้ชีวิตด้วยกันมานานแล้วอะครับ แต่พอมันต้องมาแต่งงานกันจริงๆก็ รู้สึกตื่นเต้นยังไงก็ไม่รู้ มันเหมือนกับ การเปลี่ยนผ่านระหว่าง ปลายทางของการเป็นแฟนกัน แล้วก็เริ่มต้นใหม่ ในฐานะ คู่ชีวิต ระหว่างเรามันก็ ไม่ได้ง่ายเลยอะ ต้องอาศัยความเข้าใจซึ่งกันและกัน มากๆในการใช้ชีวิตร่วมกัน แล้วก็ ไม่ว่ามันจะเป็นความบังเอิญ หรือ พรหมลิขิต เชอก็อยากขอบคุณ โอกาสเหล่านั้นที่ทำให้พวกเรา หากันจนเจอ แรกๆมันอาจจะเริ่มต้นจาก เซ็ก แล้วก็ความสัมพันธ์แบบไม่ผูกมัด แต่ พอรู้ตัวอีกทีนึง มันก็ มีความรักอยู่ในนั้นเต็มไปหมดเลยอะ เชอไม่รู้หรอกนะ ว่าสุดท้ายแล้ว อนาคตจะเป็นยังไงอะ แต่เชอเชื่อว่า ถ้าเรามั่นคง และเชื่อมั่นในกันและกัน สุดท้ายความรักก็จะนำพาเราไปเอง
จูบเลย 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 จูบเลย
ไอ้ยักษ์มึงหยุดเชียร์เลยนะ เอางี้ ถ้าใครอยากให้ทำอะไรอ่ะ ก็ทำมาก่อนเลย กูกับเชอถึงจะทำ
ท้าทายเหรอ หมอ
ฮะ
สงสัยต้องสั่งสอนมันหน่อยแล้ววะ ตามมึงแล้ว
ขอบคุณนะครับ
ได้ลองแล้วจะต้องร้องขอชีวิตมาเป็นแฟน with me ได้ไหม